คุณกำลังติดตามรับชมรับฟัง เปิดตำนานที่จะพาคุณไปรู้จักกับเรื่องราวต่างๆ ทั้งที่คุณอาจจะเคยได้ยิน หรือไม่เคยได้ยินจากที่ไหนมาก่อน ในวันนี้ผมจะขอพาทุกคนไปฟังตำนานหรือนิทานต่างๆ ที่เกี่ยวกับการกำเนิดมนุษย์ ซึ่งแทบทุกชาติทั่วโลกล้วนเกี่ยวพันกับเรื่องการกิน เพราะว่าเรื่องกินเป็นเรื่องใหญ่ และตำนานการกำเนิดมนุษย์ของแต่ละพื้นที่ก็ต่างมีเทวดานางฟ้าเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเสมอ จะมีตำนานอะไรบ้างนั้น ไปฟังกันเลยครับ ตำนานกำเนิดข้าวเพราะหมาเก้าหาง คนจึงมีข้าวกิน หรือเพราะคนกินข้าวจึงมีนิทานหมาเก้าหาง คนไทยแถบกวางสีในจีนมีตำนานข้าวที่หมาเก้าหางลอบขึ้นไปบนสวรรค์ เอาหางจุ่มลงไปในกองข้าวของชาวสวรรค์ เพื่อขโมยพันธุ์ข้าวกลับมายังโลกมนุษย์ ทำให้มนุษย์ได้มีข้าวกิน จากนั้นหมาก็ถูกลงโทษให้เหลือหางเพียงอันเดียวอย่างทุกวันนี้ ตำนานกำเนิดมนุษย์ของอุษาคเนย์ ตำนานน้ำเต้าปุงเล่าว่ามีเถาน้ำเต้างอกออกจากจมูกซากควาย ซึ่งแถนหรือเทวดามอบให้มนุษย์มาใช้ไถนาแล้วตายลง มนุษย์ทั้งหลายก็ได้กำเนิดขึ้นในผลน้ำเต้านั้น ปู่ลางเชิงหรือแถน เอาสิ่วเผาไฟเจาะน้ำเต้าให้มนุษย์เหล่านั้นออกมา มีทั้งไทยลม ไทยลี ไทยเลน ไทยลอ ไทยควาง จากนั้นปู่ก็สอนให้มนุษย์เหล่านี้ทำไร่ไถนา ตำนานกำเนิดพืชพันธุ์ของญี่ปุ่น นิทานเรื่องนี้ว่าด้วยเทพธิดาองเงสึที่มีต้นถั่วแดงงอกออกจากจมูก ซึ่งคล้ายกับตำนานน้ำเต้าปุงของไทย สามารถบันดาลให้พืชนานาพันธุ์งอกออกจากร่างกายตน ต่อมาสุซาโนะโอโนมิโคโตะ เทพเจ้าแห่งลมพายุและผู้ปกครองปีศาจได้สังหารเทพธิดาองเงสึ จากนั้นร่างของเทพธิดาองเงสึก็ได้งอกขึ้นเป็นธัญพืชทั้งห้า นับตั้งแต่นั้นมา ผู้คนก็นับถือเทพธิดาองเงสึเป็นเทพแห่งความอุดมสมบูรณ์ ความนับถือในเทพแห่งความอุดมสมบูรณ์ ทำให้ในฤดูใบไม้ร่วง ชาวญี่ปุ่นจะจัดให้มีเทศกาลเฉลิมฉลองหลังการเก็บเกี่ยว และทำโอมุสุบิหรือข้าวปั้น บูชาเทพเจ้าเพื่อเป็นการขอบคุณ และเนื่องจากโอมุสุบิสมัยโบราณเป็นสีแดงตามสีพันธุ์ข้าว ทว่าต่อมาพันธุ์ข้าวกลายเป็นสีขาว ความเคร่งครัดในรูปลักษณ์ของของเซ่นไหว้ ชาวนาญี่ปุ่นจึงนำถั่วแดงมาต้ม แล้วปั้นเป็นก้อน ใช้แทนโอมุสุบิที่เคยทำจากข้าวแดงอย่างสมัยโบราณ ตำนานกำเนิดมนุษย์และพืชพันธุ์ของแอฟริกา นิทานชาวไกอาน่าเล่าว่าเดิมต้นตระกูลของพวกเขาอาศัยอยู่บนสวรรค์อยู่มาวันหนึ่งได้มีเทวดาอยากรู้อยากเห็นเกิดพบรูรั่วบนท้องฟ้าจึงเอาหวายมาต่อกันเข้าทำเป็นบันไดไต่ลงมายังเบื้องล่างเทวดาองค์นี้ปิติดีใจด้วยความเป็นเทวดาองค์แรกซึ่งค้นพบโลกมนุษย์ได้เห็นพืชและสัตว์มากมายผิดกับบนสวรรค์เทวดาเที่ยวจับสัตว์กินอย่างอร็ดอร่อยจากนั้นไต่บันไดกลับสวรรค์ไปบอกเทวดานางฟ้าอื่นๆชักชวนกันลงมาจนหมด เหลือเทวดาอยู่เพียงองค์เดียวซึ่งอวบอ้วนเดินไม่ทันเพื่อนมาถึงเป็นองค์สุดท้ายทว่าไม่สามารถลอดรูท้องฟ้าลงบันไดตามลงมาได้จะกลับขึ้นไปก็ไม่ได้เมื่อพวกเทวดานางฟ้ากินอิ่มหนำแล้วจึงไม่สามารถกลับขึ้นไปบนสวรรค์ชาวสวรรค์ทั้งหลายจึงตกค้างอยู่ยังโลกมนุษย์จำต้องเพาะพันธุ์พืชสร้างโลกมนุษย์ขึ้นใหม่ดังที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ ตำนานมนุษย์คู่แรกของยุโรป อดัมกับอีวาต้นตระกูลมนุษย์ของชาวยุโรปที่ถูกสร้างขึ้นจากน้ำมือของพระเจ้าที่คัมภีร์ระบุพระเจ้าทรงสร้างผู้หญิงขึ้นมาจากกระดูกซี่โครงของอดัมแม้ในปัจจุบันจะมีนักวิชาการบางคนลุกขึ้นมาต่อเถียงว่าพระเจ้าทรงสร้างผู้หญิงขึ้นมาจากกระดูกองคชาตของอดัมต่างหากก็ตามแต่มนุษย์คู่นี้ก็ดื้อรั้นกับพระเจ้าอย่างไรก็ตามอดัมกับอีวาได้ฝืนคำสั่งโดยการชวนกันไปแอบกินแอปเปิลผลไม้หวงห้ามของพระเจ้าพระเจ้าจึงโกรธไล่ออกจากสวนสวรรค์เอเดนแต่ก็เพราะกินผลไม้นั่นเองจึงทำให้อีวาได้ออกลูกออกหลานสืบเชื้อสายต่อมาเป็นมนุษย์ในทุกวันนี้ ซึ่งตำนานของทางตะวันออกก็มักจะผูกเรื่องกำเนิดมนุษย์เทวดาศาสดาหรือพระเจ้ากับอาหารเข้าไว้ด้วยกันแต่บ้านเราไม่มีแอปเปิลความสำคัญในตำนานจึงมุ่งไปที่ข้าวมากกว่าอย่างอื่น คนอุษาคเนย์กินข้าวเหนียวมาก่อนว่ากันว่าคนอุษาคเนย์โบราณดั้งเดิมต่างก็กินข้าวเหนียวเป็นอาหารหลักมาก่อนดังที่พบเมล็ดข้าวอายุ เจ็ดพัน ปีในถ้ำปุงฮุงอำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอน แล้วทำไมคนอุษาคเนย์จึงเปลี่ยนมากินข้าวเจ้า ตำนานข้าวเจ้าในอุษาคเนย์มีหลักฐานว่าชาวเขมรรับวัฒนธรรมข้าวเจ้าจากอินเดียที่มาพร้อมอิทธิพลทางศาสนาราชสำนักกัมพูชาจึงกินข้าวเจ้าเป็นอาหารหลักก่อนใครในอุษาคเนย์และน่าเชื่อได้ว่าคำเรียกว่าข้าวเจ้าของไทยมาจากวัฒนธรรมการกินข้าวเจ้าตามอย่างราชสำนักกัมพูชาที่เป็นวัฒนธรรมสูงแทนที่การกินข้าวไพร่ข้าวบ่าวข้าวเหนียวหรือข้าวนึ่งของชาวอุษาคเนย์ดั้งเดิม หลักฐานด้านโบราณคดีจากบ้านโนนนกทา อำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่น เป็นแหล่งโบราณคดีที่ขุดค้นพบแกลบข้าว ซึ่งปนอยู่กับดินเหนียวที่ใช้ปั้นภาชนะดินเผา พร้อมร่องรอยสัตว์เลี้ยง มีวัว หมู และสุนัข แสดงให้เห็นว่าคนที่แหล่งโบราณคดีโนนนกทา ได้มีการเพาะปลูกและเลี้ยงสัตว์ตั้งแต่เมื่อประมาณ สี่พันสามร้อย ถึง สามพัน ปีมาแล้ว นอกจากนี้ยังปรากฏหลักฐานเก่าแก่ที่แสดงให้เห็นว่าชาวทวารวดีทางตอนกลางของไทยนำพันธุ์ข้าวเจ้ามาจากอาณาจักรเขมรเมื่อราวพุทธศตวรรษที่ สิบสาม โดยยังปรากฏร่องรอยการกินข้าวเหนียวเป็นอาหารหลักของชาวอุษาคเนย์ก่อนรับเอาวัฒนธรรมข้าวเจ้ามาจากนอกภูมิภาค โดยเชื่อกันว่าต้องเซ่นไหว้ด้วยอาหารแบบที่บรรพชนเคยกินมา ตำนานข้าวของลาว ตำนานข้าวในวัฒนธรรมลาว รวมทั้งอีสานไทย มีการโยงนิทานเข้ากับพุทธศาสนา พบบันทึกในใบลานอักษรธรรมอีสาน ความว่า ในสมัยพญาวิรูปักษ์ ข้าวเกิดขึ้นเองในสวน ต้นข้าวในสมัยนั้นใหญ่กว่ากำปั้นมนุษย์เจ็ดเท่า เมล็ดข้าวก็ใหญ่กว่ากำปั้นมนุษย์ห้าเท่า เมล็ดข้าวที่สุกสว่างดั่งเงินและมีกลิ่นหอม เมื่อพระยาวิรูปักษ์ลงมาเกิดในสมัยพระเจ้ากุกุสันโธ ก็เอาข้าวลงมาในเมืองมนุษย์ด้วย ได้ใช้ข้าวหุงให้พระเจ้ากุกุสันโธฉัน และมนุษย์ก็ได้หุงข้าวกินตั้งแต่นั้นมา ต่อมาในสมัยพระโกนาคม เมล็ดข้าวเล็กลงเหลือขนาดเพียงสี่เท่ากำปั้นมนุษย์ ในสมัยนั้นมีหญิงม่ายคนหนึ่งแต่งงานมาเจ็ดหน ไม่มีลูก ไม่มีหลาน แกสร้างยุ้งข้าวทำให้ข้าวมาเกิดใต้ยุ้งมากมาย แม่ม่ายจึงตีข้าวด้วยไม้ เมล็ดข้าวจึงแตกหักและปลิวไปตกในป่าบ้าง เกิดเป็นข้าวดอยไปตกในน้ำบ้าง ข้าวที่ตกในน้ำชื่อพระนางโพสพ พระนางโพสพอาศัยอยู่ร่วมกับปลาในหนองน้ำ โดยความที่โกรธมนุษย์จึงไม่กลับไป มนุษย์ก็อดอยากไปหนึ่งพันปี ต่อมามีลูกชายเศรษฐีไปเที่ยวป่าและหลงทางมาจนถึงหนองน้ำและนั่งลงร้องไห้ ปลากั้งปลอบโยนลูกชายเศรษฐี และนำนางพระโพสพมาให้ บอกให้นำไปดูแลมนุษย์และศาสนา นางพระโพสพเล่าให้ลูกชายเศรษฐีฟังเรื่องความใจร้ายของแม่ม่าย ลูกชายเศรษฐีอ้อนวอนให้นางกลับไป แต่นางก็ไม่ยอม เทวดาสององค์ปลอมเป็นปลากับนกแก้วมาอ้อนวอนให้นางกลับไปดูแลมนุษย์และศาสนา เพราะพระพุทธเจ้าจะลงไปเกิดอีก นางจึงกลับไปในสมัยพระกัสสโปและเป็นอาหารพระพุทธเจ้าและมนุษย์ต่อไป ครั้งนี้เมล็ดข้าวเล็กลงเท่ากำปั้นมนุษย์ ต่อมาถึงสมัยพระเจ้าศากยมุนีโคตมะ เมล็ดข้าวก็เล็กลงอีกแต่ยังมีกลิ่นหอมอยู่ ครั้งพระพุทธเจ้าเสด็จปรินิพพานได้พันปี มีพระยาคนหนึ่งมีใจที่เต็มไปด้วยความโลภสั่งให้คนสร้างยุ้งข้าวและเก็บข้าวไว้เพื่อขาย ในภายหลังนางพระโพสพโกรธมากที่ถูกขายจึงหนีไปอยู่กับเจ้าที่บนเขาที่บ้านหนองโททำให้คนอดอยากตายไปอีกสามร้อยยี่สิบปี คราวนี้มีตายายคู่หนึ่งกำลังจะตายด้วยความหิว เจ้าที่จึงสอนคาถาให้ตายาย ครั้งตายายว่าคาถานางพระโพสพก็เห็นใจ เจ้าที่หันไปจับปีกและหางของนางทำให้เมล็ดข้าวแตกหักเกิดเป็นข้าวนานาพันธุ์ คือข้าวขาว ข้าวเจ้า ข้าวเหนียว ข้าวปี ข้าวเดือน หลังจากนั้นนางพระโพสพกลั้นใจตายกลายเป็นหิน ตายายเอาข้าวพันธุ์ต่างๆไปปลูก เวลาปลูกได้รับความช่วยเหลือจากผีนา ตายายจึงบูชาผีนาด้วยเหล้า เป็ด ไก่ ข้าว หมาก เสื้อผ้า เพชรพลอย กำไล และแหวน ตายายปลูกข้าวได้มากมาย แจกจ่ายข้าวไปให้ผู้คนในหลายๆประเทศกินกัน หลังจากที่ตายายตาย มนุษย์ต้องถางป่าใช้ควายไถนาและดำนาอย่างที่ทำกันทุกวันนี้ ถ้าจะดำข้าวจะต้องทำพิธีขออนุญาตนางพระโพสพ และเมื่อเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วต้องทำพิธีสู่ขวัญข้าว ตำนานข้าวท้องถิ่นอีสาน ตำนานข้าวในสำนวนมุขปาฐะสำนวนหนึ่งที่ชาวบ้านเล่ากันในชุมชนบ้านดอนดู่ อำเภอนาดูน จังหวัดมหาสารคาม ความว่า ณชุมชนทวีปอุทยานของพญานาคมีข้าวเกิดขึ้น ต่อมาหญิงม่ายคนหนึ่งใช้ไม้คานทุบเมล็ดข้าวใหญ่ให้แตกกระจาย บางส่วนของเมล็ดข้าวตกบนภูเขาเกิดเป็นข้าวไร่ บางส่วนของเมล็ดข้าวตกในน้ำเกิดเป็นข้าวนาดำ ชื่อนางโพสพ นางโพสพน้อยใจที่ถูกหญิงม่ายตี จึงหนีไปอยู่ในถ้ำในป่า ตั้งแต่นั้นมามนุษย์จึงไม่มีข้าวกินนับพันปี วันหนึ่ง ลูกเศรษฐีหลงทางไปในป่าไปพบแม่โพสพ ลูกเศรษฐีจึงอ้อนวอนแม่โพสพให้กลับคืนสู่เมืองมนุษย์ และชวนให้มนุษย์ยกย่องนางเป็นเทพธิดา หลังจากที่มีข้าวอุดมสมบูรณ์ขึ้นอีกครั้ง ตำนานข้าวท้องถิ่นอีสานและลาวบอกกับเราว่า แต่ก่อนเมล็ดข้าวมีขนาดใหญ่มาก การที่มนุษย์มีข้าวกินล้วนเป็นความเมตตาของพระพุทธเจ้า เทวดา เจ้าที่ ผีนา และแม่โพสพ รวมทั้งหากเป็นคนไทย แถบจีนตอนใต้ยังต้องสำนึกบุญคุณหมาเก้าหาง คนที่กินข้าวจึงต้องกินด้วยความเคารพ ไม่เช่นนั้นผู้มีบุญคุณเหล่านี้โดยเฉพาะแม่โพสพจะโกรธเคืองน้อยใจและอาจหนีหายไปทำให้มนุษย์ต้องอดข้าวอีก เช่นเดียวกับในประเทศอินโดนีเซีย ประชากรทุกศาสนาส่วนใหญ่กินข้าวเจ้าเป็นอาหารหลัก กินกับแกงไม่ต่างจากชาวอุษาคเนย์ทั่วไป โดยเฉพาะในเกาะชวา สุมาตรา และบาหลี นิยมบูชาเทวีศรี เทพเจ้าแห่งข้าว และมีเทศกาลเฉลิมฉลองที่เกี่ยวข้องกับข้าว โดยพบว่าอินโดนีเซียมีข้าวหลากหลาย เช่นข้าวขาว เบอรัสปูตี ข้าวแดง เบอรัสเมระ ข้าวเหนียวขาว เคอตันปูตี และข้าวเหนียวดำ เคอตันฮีตัม เป็นต้น นอกจากนี้ นิทานยังบอกกับเราว่า รากเหง้าดั้งเดิมของคนอุษาคเนย์คือข้าวเหนียว แม้ปัจจุบันพวกเขาจะกินข้าวเจ้า เป็นอาหารหลัก แต่อาหารหรือขนมหวานที่ใช้ประกอบพิธีกรรม โดยเฉพาะการเซ่นไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์และวิญญาณบรรพชน ยังคงต้องเซ่นไหว้ด้วยอาหารแบบที่บรรพชนเคยกินมา เป็นอาหารหรือขนมที่ทำมาจากข้าวเหนียว แม้แต่ขนมไหว้เจ้าในเทศกาลตรุษจีน และขนมในพิธีกุรบานของชาวมุสลิมก็ตาม และเพราะมนุษย์เป็นสัตว์สังคมที่ช่างสงสัยและเต็มไปด้วยคำถาม มนุษย์ในวัฒนธรรมข้าวจึงมีนิทานอธิบายเหตุเช่น หมาเก้าหาง เกิดขึ้นเป็นคำตอบให้มนุษย์ช่างสงสัย แม้การกินข้าวพร้อมนิทานกำเนิดข้าวอาจไม่ทำให้หายสงสัย แต่น่าเชื่อว่าทำให้หายหิวแน่นอน และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เรานำมาฝากทุกท่านในวันนี้ ขอบคุณข้อมูลจาก บล็อกดิท ดอท คอม ก่อนจากกันไป อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ถ้าผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ และในคลิปหน้าเราจะมาเปิดตำนานกันเรื่องอะไรนั้น รอติดตามกันได้เลยครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ